เออนี่ <laughs> วันนี้น้องก็หมุนเออ นี่ <laughs> คอยนี่ น้องคอยฝึกคอยคอยอันน่ะเฮียนเนอะเบิ่งอันน่ะน้องไม้เก่าน้องเฮียนให้น้องนะ เฮียนคอยคอยฝึกคอยเฮียนอยู่ในเฮือนพุ่นแหละ เฮียนถ้าว่าเป็นอยู่ในเฮือนแล้วคอยออกมาทางหยาดรถนะ นะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเนาะก็ดังที่เฮาฮู้กันคือคลิปที่แล้วทุกคนเนาะก็คือเฮาหั่นมาหาน้อง อ่าเจ เจว่า เนาะทุกคนเนาะก็คือมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้ส่งเงินมาไว้ให้เฮาแล้วแหละเนาะเฮาก็จะซื้อเป็นอ่าล้อเข็นนี่มาให้น้องทุกคนเนาะเพราะว่าตามสภาพก็คืออ่าเทื่อที่แล้วหั่น เฮามาน้องอันใส่เป็น เป็นแบบใดว่าก็บ่สร้างที่ว่าคล้ายๆกับบ็อกเกอร์แต่ว่าบ่แม่นหั่นน่ะเนาะเป็นอันนั้นหั่นความจริงเป็นอันเก่าของน้องเมงวาเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ น้องเมงวาหั่นใส่บ่ได้ ก็เลยว่าเอาไปให้กับน้องเจวาเนาะเพิ่นใส่นะใส่มาได้ห้าปีแล้วทุกคนก็ ใส่แบบนั้นเฮาถามว่าอยากได้ล้อเข็นบ่น้องก็ว่าอยากได้เนาะทุกคนเนาะเฮาก็เลยจัดเลยเนาะทุกคนเนาะสำหรับอ่า เทื่อนี้เนาะ กะเฮาจะได้เอาโล่อันนี้เนาะเฮาเอามาทุกคนมาฮอดบ้านของน้องเนาะแล้วเฮาจะเอาไปให้น้องเลยไปเบิ่งนำกันว่าน้องจะดีใจบ่เนาะทุกคนเนาะ น่าจะดีใจพอสมควรเนาะเพราะว่า น้องหั่นอยากได้แฮงหั่นน่ะตอนเฮามาช่วยน้อง อ่า <coughs> น้องเมียงวานน้องก็มาเด้อทุกคนมาเบิ่งตลอดแบบเห็นเฮาเอาให้น้องเมียงวานน้องก็อยากได้หั้นนะ เฮาก็เลย อ่า ดีใจ ที่ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะพอดีมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั่นอ่าส่งเงินมาให้เฮาซื้อเป็นล้อนี่ให้กับน้อง เจว่าเนาะทุกคนเนาะ ก็โอเคเฮา จะลองอยู่ไปให้น้องเลยเนาะว่าน้องจะดีใจบ่เนาะ เท่านั้นแหละ กะเนาะทุกคนในสภาพเส้นทางบ้านของเขาเจ้าเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเป็นดอยน้อยนึงแต่ว่าหนทางนี่ก็เป็นหนทางลาดยางอยู่ทุกคน เนาะ ก็สามารถใช้ล้อนี้ได้สบายเนาะทุกคนเนาะถ้าหากว่า อืม สามารถ แบบใช้งานนั้นได้อะนะ แต่ว่าตอนแรกๆนี่ก็คือ จะใช้งานบ่ได้เทื่อย้อนว่ายังบ่บ่เคยอะนะถ้าว่าเอามาแอบมาฝึกไปเนาะก็น่าจะ ใช้งานได้อยู่เนาะ ตามที่เฮาเบิ่ง แต่ว่าน้องอันมักก็ทุกคนมักกันล้อเข็นเนาะเพราะว่าเฮาถามน้องน้องว่าอยากได้แฮงหั้นนะ เข้าโรงเรียน อืมปหนึ่งปหนึ่งทุกคนอายุสิบปีแล้ว ความจริงนี่ถามว่าน้องๆอันอาน้องอันเป็นคนปกตินะก็น่าจะน่าจะอ่าเข้าอยู่ประมาณป สี่ ป ห้าแล้วนะแม่อันนี้ก็คือเฮือนของน้องเจ๊ว่าเนาะทุกคนเนาะพอดีน้องก็อยู่นี่เนาะทุกคนเนาะเอ้ยยอยงไหมยอยงเออในพอดีมากอะน้องก็อยู่นี่นะทุกคนเนาะนี่เฮาเอาล้อมาให้น้องทุกคนเนาะเป็นอะไรอันนี้เจ๊ว่ามักอะมัก <laughs> นี่อยากได้บ่นี่นะน้องก็สิใช้งานเป็นนะแน่พอดีน้องอ่าหมายเก่าก็อยู่นี่สบายดีเพิ่นนะแล้วก็แม่เพิ่นก็อยู่นี่เนาะทุกคนเนาะสบายดีไงอ่า <laughs> นะพอดีอันนี้เฮาเอาล้อมาให้ทุกคนเนาะนี่อันนะเจ๊ว่าอันนี้มันเบรกมันเนอะน้องมาอยู่นี่วะอาจจะบอกอันอันนี้มันเบรกเนอะนี่เวลาน้องเวลาน้องเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอามาจากนี่เนี่ยมันจะบ่เบรกนะเวลามานี่เบรกนะทางนี้ก็มีนะนี่ทางนี้เด้ทางนี้คือกันนี่อันนี้ก็เบรกเวลาน้องน้องจะขึ้นล้อเนี่ยน้องเบรกก่อนนะเบรกเราจังขึ้นขึ้นแล้วก็น้องก็เอานี้ออกเวลาน้องหมุนน้องจับตัวนี้นะนี่จับตัวนี้ทางนี้ก็จับตัวนี้แต่บ่ฮู้ว่าน้องจะเอาขึ้นได้บ่เนี่ยเวลาเวลาน้องจะขึ้นน้องก็เอาตัวนี้ขึ้นก่อนถ้าว่าขึ้นแล้วปุ๊บน้องก็เอาตัวนี้ลงให้มักบ่เอาลองขึ้นเบิ่งดูลองขึ้นเบิ่งดูบางทีจะให้น้องน้องลองใส่เบิ่งเนาะทุกคนได้บ่โอ้ค่อยเด้อค่อยเด้อจับน้องเด้อ <laughs> โอ้ลืมเบรกนี่เบรกก่อนโอ้นี่เบรกจะนี่โอ้โอเค <laughs> เออนี่วันนี้น้องก็เอาเบรกลงเอาเบรกมาเบิ่งนั่นเด้อเดี๋ยวเอาเบรกนี่ก่อนเอาเบรกออกก่อนบ่แม่นมาทางนี้เอาเอามาทางนี้เออนี่ <laughs> วันนี้น้องก็หมุนเออนี่ <laughs> คอยนี่น้องคอยฝึกคอยคอยอันน่ะเฮียนนะเบิ่งอันน่ะน้องไม้เก่าน้องเฮียนให้น้องนะเฮียนคอยคอยฝึกคอยเฮียนอยู่ในเฮือนพุ่นแหละเฮียนถ้าว่าเป็นอยู่ในเฮือนแล้วคอยออกมาทางหยาดรถนะนะมักอ่ะมัก <laughs> โดยโอ้ลองเว้าดูโดยโดย
เลย
เออ <laughs> เพราะว่าเฮียนเฮียนเว้าให้น้องในเวลาน้องเว้ากับครูก็น้องก็ว่าโดยจังแนวนะ <laughs> เอาลองหมุนมึงดูแพ้บ่หมุนเบิ่ง
แล้วแม่จะเอียด
ฮึบเออเบรกลงก่อน <laughs> ให้น้องฮู้เนาะแน่ฝึกไปเท่าน้อยฮักเป็นนี่นี่เจ๊ป่ะเจ๊ป่ะน้องเฮียนน้องไปเฮียนอยู่ในเฮือนก่อนนะน้องเฮียนในเฮือนก่อนนะเฮียนในเฮือนเป็นดีๆแล้วน้องจึงมาขี่อยู่นอกนะถ้าบ่ซั่นย่านในเวลานี้น้องน้องมันทีนี้ก็ลงก็ได้แต่ตีน้องบ่ฮอดเนาะทุกคนเนาะตีน้องบ่ฮอดก็บ่เป็นหยังเอาลงกันอืมแน่อันน่ะไม้เก่าเวลาน้องอยากพาน้องไปลิ้นน้องก็เอานี่ก็ได้นะน้องก็ยู่ไปนะเอื้อยคือกันเวลาอยากพาน้องไปลิ้นก็ยู่ไปจังนี้ก็ได้พากันไปลิ้นไปนั่นแน่ยู่ไปจังนี้นะยู่ขึ้นเฮือนก็ได้ฮึบนี่ <laughs> เบิ่งไปแอบอยู่ในเฮือนเอาเนาะแอบอยู่ในเฮือนเอาอยู่อันนั้นอยู่นอกอันมันอันนั้นมันมีลวดลายเอาไว้เอาไว้น้องเป็นดีๆก่อนค่อยนั่นนี่เอาลองหมุนเบิ่งบัดนี้น่ะ
โอ้หมู
แน่
อินจิมันจันจงห้าเหรอ
แน่น้องเก่งทุกคนเนาะเพราะว่าน้องหันใส่ใส่ตัวนั้นอยู่แล้วเนาะนี่เพราะว่าน้องหันใส่อันน่ะเอ้คักบ่ <laughs> มีไหมนี่สบายแล้วบัดนี้นะบ่ได้ใส่ตัวนั้นใส่ตัวนั้นลำบากเนาะคักบ่คักอะคัก <laughs> เดี๋ยวเฮามาอยู่พี่นี่เอื้อยมาอยู่พี่เอื้อย ไอ้อยู่พี่อันน่ะไม้เก้าก็แม่เก้านั่งนะแม่ไหมอืมเนี่ยตังมานั่งก็ได้กะคือนั่นนี่เอ้ยอันน่ะอันน่ะเฮาหั่นได้รับทุนจากผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเพิ่นส่งเงินมาแล้วก็อ่าอยากซื้อเป็นล้อเข็นนี่ให้น้องนะบ่ฮู้ <laughs> ไม้เก้าฮู้อ่ะอ่ะอ่ะใส่ไหมอืมไม้เก้าอันน่ะมีผู้ใหญ่ใจบุญเห็นน้องเยบ้านนี่แน่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นเพิ่นเห็นอ้ายถ่ายคลิปนี่แล้วเพิ่นนั่นส่งเงินมาส่งเงินมาให้อ้ายซื้อล้อเข็นนี่มาให้น้องเจว่าน้องก็เข้าใจอะ
Khó.
แปลให้แม่ฟังเบิ่ง
Tia e tôi nó y thay dễ nở xong ra là sai cho nhau phân rạp bỏ e bỏ dễ là sai nhé tao nuôi vừa e lú chế tao dễ
เข้าใจนะ
<laughs> พวกเราส่งนี่
บ่แม่น
บ่แม่น
บ่แม่นลาวเป็นคนอยู่ต่างประเทศพุ่นแหละอยู่ทางอ่าต่างประเทศเพิ่นเห็นน้องเจว่าเพิ่นก็เลยว่าอยากซื้ออันนี้ให้
nhà lão
อืม
เพิ่นเลยส่งเงินมา
อืม
เฮาก็เลยซื้อมาให้นะ
เอออันนี้ซื้อราคาเท่าไหร่
ตัวนี้น่ะเฮาซื้อสี่ล้านกีบ
สี่ล้านกีบ
แม่นแหละหลายบ่
หลายโอ <laughs>
หลายเนาะ เฮาซื้ออยู่ในเมืองพุ่นใดเฮายังต่างมา <laughs> แม่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นเพิ่นอยากช่วยน้องนี่อ้อเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเพิ่นบ่ออกชื่อเพิ่นบ่ให้บอกชื่อเพิ่นว่าซื้อมาให้น้องเลยนะ
อืม
ซื้อมาไม้เก้าน้องเข้าใจติ
à.
เข้าใจเนาะเข้าใจเราเว้าให้แม่ฟังเด้อเนอะ แล้วก็เพิ่นเพิ่นส่งเงินมาหั่นอ่าสองร้อยห้าสิบดอลสองร้อยห้าสิบดอลก็ได้อยู่ห้าล้านกีบนะ
อืม
เข้าใจอ่ะ
ค่ะ
เข้าใจ <laughs> บ่ย่านเพิ่นบ่ฮู้เฮาย้ำเนาะถ้าว่าบ่ฮู้แล้วเฮาจะให้ไม้เก่าหั่นแปลให้เนาะ <laughs> แล้วก็เฮาไปซื้อล้อนี่สี่ล้าน
อืม
แล้วก็เฮาก็ซื้อเครื่องนุ่งให้น้องหั่นอ่านุ่งหั่นห้าแสนยังเหลือเงินอยู่ห้าแสน
อืม
เฮาจะเอาไว้ให้น้องเนอะ อันน่ะเวลาน้องอยากไปลิ้นไปหยังก็ถ้าเอื้อยว่างหรือว่าไม่เก้าว่างก็พาน้องไปลิ้นก็ได้
อืม
แล้วก็พยายามมันให้น้องอันเฮียนอยู่ในเฮือนก่อน
เออ
ให้เป็นดีๆแล้วค่อยออกไปทาง
อืม
ถ้าว่าซั่นย้านเนาะเพราะว่าเขตเฮามันรถหลายเนาะ
อืม
อืมไม่ได้ให้น้องอันแอบเป็นดีๆก่อนแล้วค่อยออกไป เป็นอะไรเจ๊ว่า มักอ่ะ มักวัดเจ้าเพิ่นนะวัดเจ้าเออเอื้อยขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนะ
เออ
ขอบใจเพิ่น
เข้าใจเด้อ
อ่า
เข้าใจหลายๆ
อ่า อันนี้เป็นเงินห้าแสนที่เหลือมานะ
เออ
เฮาจะให้เอื้อยเอาไว้ให้น้องนั่นแหละไว้จ่ายค่าหำค่าเฮียนอย่างต่างๆนั่นนะ อ่ะ
เข้าใจอะไรเนอะ
เจ้าเจ้า ดีใจอ่ะ
อืมดี
ดีใจ <laughs> บ่คิดเนาะว่ามันจะมีคนมาช่วยเนาะ
อืมบ่มี
ที่ ที่ผ่านมาเคยมีคนมาช่วยบ่
บ่มีเนี่ย
บ่มีอ่ะ
อืม
ตั้งแต่น้องเกิดมาเป็นแบบนี้บ่มีคนมาช่วย
เออบ่มี
บ่มีเลยเนาะ อ่าหาก็มีเทื่อเดียวนี่เนาะ
เออมีแต่เธอเดียว
เนาะ เฮาก็นั่นเฮาก็ดีใจที่ว่าได้ซื้อโล่นี่ให้น้องนะเพราะว่า ตามเบิ่งกันน้องมักเลยเนาะ มักอยากมีโล่แบบนี้เพราะว่าตอนเฮาเอามาให้เม่งว่าน้องก็อยากได้เบิ่งนำไปนำมาอยู่ <laughs> ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็เห็น
อืม
เพิ่นก็เลยว่าซื้อมาให้ แม่งว่าตั้งใจเรียนมันเป็นเด้อ แล้วก็เรียนหนังสือมันเก่งเด้อ ไปโรงเรียนบ่ต้องขาดเด้อ ให้น้องเรียนหนังสือเอาเด้อนะ บ่ต้องให้ลาออกกันนะ
เออ
เพราะว่าน้องพิการแล้วสิไปเฮ็ดเวียกหนักก็บ่ได้นะ
อืม
ให้เรียนหนังสือบางทีต่อไปน้องสามารถ ไปเรียนซ่อมแปลงโทรศัพท์มันหยังอยู่นี่ก็ได้นะ น้อง
ไม่ให้จ้ะ
อืม
Ê, cho mua giấy thon đảo mua cho mua giấy thon đảo cho giấy cờ giấy đảo cho mua chỉ ta tê giấy cờ giấy đảo.
อืม ถ้าว่าบ่ให้น้องเรียนเลยนี่ย้านน้องบ่มีอาชีพแน่
อืม
อืมสิไปเฮ็ดไร่คือเฮาก็บ่ได้เด้
ให้ให้บ่ได้ให้เวียกกูบ่ได้
อืม นั่นแหละจึงว่าให้น้องกันเรียนหนังสือ
อืม
ต่อไปบางทีน้องที่
Giấyใช้ได้
บางทีก็มีพรสวรรค์อันนี้อันนั้นนะ
chỉ นี้
เออ
นะ อืม ดีใจเนาะเจ๊บ้านเนาะ <laughs> โดยจะนี่โอ้ ตั้งใจเรียนหนังสือเนอะ เออตลอดเนาะบ่มีโดยจักเทื่อ <laughs> บ่เคย หายโดยเอาบัดนี้ลองเว้าเบิ่งดู โดย <laughs> เว้าบ่เป็นน้องเว้าภาษาม้งนี่แจ้งบ่
โอ้ภาษาม้งนี่กูบ่เจนนะ
บ่แจ้งอ่ะ
อืม
แต่ว่าฟังนี่ฮู้เนาะ
อืม
แต่เว้านี่บ่แจ้ง
อืม
อืม ภาษาลาวนี่เว้าบ่ได้เท่าเนาะ
เออว่าบ่ได้
อืม กะโอเคบ่ซั่นกะเฮาก็จะได้ขอตัวกลับก่อนนะ
ได้ค่ะจ้ะ
À, bây giờ
ก็เดี๋ยวแล้วมุเจ
à.
ได้
อืม
เฮาสิกลับก่อน
อืม
อยู่ดีมีแฮงแล้วก็เบิ่งอันน่ะให้น้องอันเรียนหนังสือนั่นนะเด้อตั้งใจเรียนหนังสือเด้ออ้ายกลับก่อนเด้อกลับก่อนนะ
ตัวตัวอยู่บ้านยัง
หมายเก่า เฮานี่
อืม
เฮาเป็นคนอยู่บ่อแก้ว
อยู่บ่เกี่ยว
โดย <laughs> กลับก่อนเด้อหมายเก่าขอบใจหลายเด้อ <laughs> ก็เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะทุกคนเนาะสำหรับเคสนี้ก็คือน้องขอน้องอ่าเจวะเนาะทุกคนเนาะเฮาก็ได้นำเงินของผู้ใหญ่ใจบุญนั่นอ่าไปซื้อล้อมาให้น้องเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะก็สำหรับอ่าเคสนี้เนาะก็คือผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็เห็นตั้งแต่ตอนเฮามาถ่ายคลิปของน้องเมงวาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่ว่าเฮาก็อยากมาเบิ่งรายละเอียดความเป็นจริงเนาะให้ทุกคนได้เห็นนำกันว่าชีวิตการเป็นอยู่ของน้องเป็นแนวใดเนาะเฮาก็ได้เข้ามาช่วยเหลืออ่าน้องเพราะว่าน้องอันอยากได้ล้อเข็นเนาะทุกคนเนาะตามที่เฮาเบิ่งสภาพหน้าตาหรือว่าแววตาของน้องก็ฮู้เนาะทุกคนเนาะเวลาเห็นเฮามายู่ล้อมันนี่โอ้โธ่ดีใจแฮงหั้นนะเฮาก็เลยได้เอาเงินของผู้ใหญ่ใจบุญนั่นไปซื้อล้อมาให้น้องเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะระยะทางเฮามาก็โอ้โธ่ความไกลเนาะไกลเติบเลยแหละก็เงินที่เฮาซื้อล้อในครั้งนี้ก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางต่างประเทศทุกคนเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะความจริงอันเพิ่นฝากมาอืมสองร้อยห้าสิบดอลเนาะสำหรับให้กับน้องเจวาเนาะอ่าเฮาก็หาสองร้อยห้าสิบดอลก็อ่าเรทธนาคารเนาะทุกคนเนาะเรทธนาคารมื้อนี้เฮาได้อยู่อ่าห้าล้านกีบเพราะว่าร้อยดอลได้อยู่สองล้านกีบเนาะได้ห้าล้านอ่าสี่ล้านกีบเฮาก็ไปซื้อล้อเนาะทุกคนเนาะเหลือล้านกีบอันเฮาซื้อเสื้อผ้าในชุดที่เฮามาอ่าชุดที่แล้วอันห้าแสนกีบเหลือห้าแสนกีบเฮาก็มอบให้กับแม่น้องเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาอ่าที่ได้ส่งเงินมาให้เฮาอันซื้อล้อมาให้น้องเนาะก็เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามทุกคนอ่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศพุ่นน่ะก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณขอขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแบนมือขอให้ได้เงินล้านเนาะสาธุโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวลีขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี